สวัสดีครับ ผมพงษ์หรืออาจารย์พงษ์สร้างแต่เรื่องนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ช่องนะครับ อาจารย์พงษ์นะครับ สร้างแต่เรื่อง Channel นะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นอาจารย์อะไรหรอกครับ เอ่อจริงๆแล้วก็ทำงานอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์อะไรเลยนะครับ แต่ว่าเหตุที่ว่าใช้ชื่อช่องว่าอาจารย์พอดีเอ่อรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เขาชอบเรียกเราว่าอาจารย์อาจารย์นะครับ อ่าก็เลย ก็เลยเออ ก็ดีนะ ดูเท่ดีอาจารย์ ก็เลยเรียกตัวเองว่าอาจารย์พงษ์นะครับ รู้กันแค่สองคนเนี่ยกับคนที่เรียกกับเรานะครับ เอ่อ ก็นะครับ มาทำช่องนะครับ ทั้งทำช่อง YouTube นะครับ กับนะครับ ก็ลงไปแล้ว สองสาม คลิปนะครับ ก็อาจจะได้เห็นกันแล้ว ก็ทำกับนะครับ หมวดเก่งนะครับ หรือว่ายามเก่งนะก็ไม่ทราบนะครับ อันนี้หมวดเก่งก็ไม่ได้เป็นตำรวจเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ว่า เอ่อ เรียกเขาหมวดเก่งนะฮะ เท่ดีนะครับ ก็ปกติผมจะทำงานอยู่ที่เอ่อชลบุรี แต่ผมเอ่อมีครอบครัวอยู่ที่เอ่อกรุงเทพนะครับ พุทธมณฑลสายสามนะครับ ก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะมาทำงานอยู่ที่ชลบุรี วันศุกร์เย็นๆก็เอ่อจะกลับไปที่บ้านครอบครัวนะครับ บ้านภรรยากับลูกที่พุทธมณฑลพุทธมณฑลสายสามนะครับ เอ่อแล้วก็ที่บ้านนะครับ ก็จะเปิดเป็นเอ่อร้านขายผัก ร้านขายอาหารตามสั่งเล็กๆนะครับ อยู่ที่เอ่อโรงเรียน โรงเรียนคลองบางพรมนะ ตรงหน้าอนามัยบางพรมนะครับ พุทธมณฑลสายสามนะครับ ก็ได้มารู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งสักพักแล้วแหละนะครับ ชื่อเล่นว่าเก่งนะฮะ ชื่อจริงว่าสุเมธนะครับ อืม ก็เลยเขามาช่วยงานที่ร้านนะครับ เขาก็จะเป็นแบบ เอ่อ วันนั้นก็ผมก็อยากรู้ว่าเขาอายุเท่าไหร่ ผมก็เลยขอ ขอดูบัตรประชาชนเขานะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ ไม่ได้ให้ผมดูบัตรประชาชน เขาเอาบัตร เอ่อ คนพิการนะครับ มาให้ผมดูนะครับ ก็เลยรู้ว่าเขาอายุเท่าไหร่นะครับ ก็ ก็เลยได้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 เป็นเพื่อนกันฮะอายุเท่ากัน นะครับ ก็เขามาช่วยงานที่ร้านนะครับ ช่วย เอ่อแล้วก็ช่วยงานที่อนามัยนะครับ เพราะว่าร้านกับอนามัยอยู่ตรงข้ามกัน ก็มาช่วยน้องสาว ปัดกวาดใบไม้ที่อนามัยเพราะน้องสาวทำงานอยู่ที่อนามัยที่เอ่อ คลองบางพรมนะครับ แล้วก็ เอ่อ ช่วยที่ร้านอาหารตามสั่งนะครับ ก็กรอกน้ำตักน้ำนะครับ ช่วยหยิบจับเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ ที่ร้านนะครับ ก็ไม่ได้ทำแบบจริงจังหรือทำประจำหรอกครับ วันไหนว่าง หรือว่าเขาอยากจะมาก็มานะครับ ก็ให้ค่าข้าวค่าขนมเป็น เอ่อครั้งๆไปนะครับ แต่เขาก็จะมีงานประจำของเขานะครับเขาถึงเขาจะเป็นแบบนี้ แต่เขาก็มีงานประจำนะครับ เอ่อเขาเอ่อเป็น เป็นลูกแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกเจ้าของนะครับ ลูกจ้าง <laughs> ลูกจ้างเอ่อ ร้าน ร้านขายของราคาถูกครับเอ่อธงฟ้านะครับ ซึ่งก็จะขาย บางครั้งก็มาขายที่เอ่อตรงที่ร้านค้า ที่บ้านนะครับ หน้าอนามัย บางครั้งก็จะไปขายตาม จุดต่างๆ ไปที่มีผู้คนนะครับ เป็นสินค้าของ น่าจะเป็นของรัฐบาลนะถ้าผมไม่แน่ใจเป็นของธงฟ้านะครับ เอ่อก็ไปเป็นลูกจ้างเขานะครับ พี่เขาก็จ้างไปนะครับ ก็ช่วยเหลือกันไป เขาก็มีรายได้นะครับ เป็นงานหลักของเขา นะครับ เอ่อเวลาว่าง ก็มีก็เลยเห็น เอ๊ะ ก็เลยลองถ่ายคลิปเล่นๆกัน ถ่ายก็ไปลง Facebook ลง TikTok เนี่ยครับ แล้วก็ YouTube ก็เพิ่งจะมาทำนะครับ ทำได้ไปวันอาทิตย์นะครับ วันนี้วันอังคารที่อัดคลิปอยู่เนี่ยครับ อัดอยู่ที่จังหวัดชลบุรี ก็ลงคลิปไปวันอาทิตย์นะครับ โอ้มีคนติดตามมาห้าคนครับ ดีใจมากเลยครับ ปกติเราดูแต่เขาเราไม่เคยทำ อันนี้เรามาทำช่องเอง เราก็เลยดีใจ ขอบคุณนะครับ ทั้งห้าคนนะครับที่ ที่ติดตามครับ ขอบคุณนะครับ เอ่อ จริงๆแล้วก็ มีติดตามแค่ สี่คนแล้วครับ อีกคนหนึ่งเป็นภรรยาผมเองอะ <laughs> เป็นแฟนผมเองที่ติดตามนะครับ อันนี้ติดตามผมมาตลอดชีวิตมาติดตามมาหลายปีแล้วครับ จริงๆก็มีสี่คนแล้วครับ แล้วภรรยาผมอีกหนึ่งคนนะครับ เป็นห้าคน นะครับ ก็จะทำคลิป กับเก่งก็ประมาณวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้าเขาเสร็จจากงานหลักของเขานะครับ แล้วก็มาชวนกันถ่ายคลิปเล่นสนุกสนานนะครับ ให้ เอ่อ พี่ๆได้ดูกันนะครับ หรือว่านะครับใครที่ชอบนะครับได้ดูกันนะครับ สนับสนุนนะครับ ผมสองคนนะครับขอบขอบคุณมากครับ กับกับเก่งนะครับ ฉายายังไม่ได้ตั้งเลย ไม่รู้จะเอาเก่งอะไรดี เก่งสายสามหรือเก่งคลองบางพรม หรือหมวดเก่งหรือยามเก่งอะนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดมีฉายาจะตั้งให้เก่งก็นะครับ บอกมาได้นะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็อาจจะแนะนำตัวประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ หรือว่า อี พี ต่อไปก็จะเล่าประวัติเก่งนะครับ โดยละเอียดเลย เดี๋ยวให้เขามานั่งคุยด้วยนะครับ แต่เขาก็อาจจะคุยรู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้างนะครับ ก็ตามภาษาของเขานะครับ ก็อย่างอย่างอย่างที่เห็นแล้วครับ ให้ให้โอกาสเขาครับนะครับ แล้วก็ก็ทำก็ทำไปก็มีความสุขนะครับ ก็สนุกนะครับ แต่ว่าถ้าทำไปอนาคตถ้าถ้ามีผู้สนับสนุนหรือมีผู้ติดตามเยอะๆเอ่อก็อาจจะมีรายได้นะครับ จุนเจือครอบครัวนะครับ ทั้งครอบครัวผมและครอบครัวเก่งนะครับ ก็นะครับขอบขอบคุณมากครับเอ่อทั้งห้าคนที่ติดตามผมนอนไม่หลับเลยผมดีใจมากเลย ผมอยากจะตื่นมาทำคลิป ผมคิดคอนเทนต์นู่นคอนเทนต์นี่นะครับ แต่เก่งก็นะครับก็เขาก็จะแสดงตามธรรมชาติของเขานะครับ ก็จะเป็นความน่ารักของเขา เขาเป็นคนไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครครับ ไม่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 ทำร้ายใครครับ ครับ มีแต่ช่วยเหลือครับ ช่วยเหลือสังคมมีงานอะไรเขาจะช่วยหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอ่อมาเล่าให้เขามานั่งเล่าเองประวัติของเขา ประวัติของเขานี่น่าสนใจมากครับ เคยหลงออกจากบ้านไปหลายปีนะครับ เขาเพิ่งจะเอ่อได้กลับมาบ้านครับ ตอนนี้เขาอายุสี่สิบกว่าแล้วเขาก็เพิ่งได้กลับมาบ้านไม่กี่ปีเนี่ยเขาหลงออกไปจากบ้านนะครับ หลายปีมากแล้วหลงไปอยู่ไหน หลงไปทำอะไร แล้วทำไมถึงกลับมาบ้านได้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยนะครับดูนะครับ อี พี ต่อไปอาจจะไปอัดวันศุกร์นะครับ เพราะว่าผมจะกลับไปที่สายสามวันศุกร์นะครับเอ่อสำหรับวันนี้นะครับ ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบขอบคุณมากนะครับที่ที่ที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวเจอกันกันใหม่ครับ อี พี ต่อไปแล้วก็จะเล่าประวัติเก่งโดยละเอียดแล้วเอาเก่งมานั่งคุยด้วยครับ สวัสดีครับ